ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันที่บริษัท H S M มอเตอร์ ที่บางปะหันอยุธยานะครับ วันนี้เรามาลองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สี่ รุ่นนะครับ ที่เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันครับว่าแต่ละรุ่นนั้นขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ครับก่อนอื่นเราขอพาไปดู สี่ รุ่นที่เราจะมาทดลองขับในวันนี้นะครับ เริ่มรุ่นแรกก็คือรุ่นเล็กสุดนะครับ คือ H S E M CIAO นะครับ โดยจะเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ดี ซี หกสิบ โวลต์นะครับ สองพัน วัตต์ ตัวมอเตอร์นั้นจะเป็นแบบ brushless hub motor นะครับ หรือเป็นมอเตอร์ที่ดุมล้อนะครับ ที่จะสามารถให้ความเร็วสูงสุดได้ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในรุ่นนี้นั้นจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมท ปุ่มกดสตาร์ท สัญญาณการขโมย และระบบ Cruise Control ที่ให้ความสะดวกสบายนะครับ สามารถล็อกความเร็วได้ โดยมีเลือกด้วยกัน สี่ สีนะครับ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท รุ่นต่อมานะครับจะเป็น H S E M MOBILA นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้จะแบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่น G และรุ่น S นะครับ โดยในรุ่น G นั้นจะใช้มอเตอร์ขับแบบมอเตอร์เกียร์นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์ โดยจะสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วของเกียร์ได้เป็นแบบ High และแบบ Low นะครับ ส่วนในรุ่น S นั้นจะเป็นมอเตอร์ ดี ซี เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์เช่นกันนะครับ แต่มอเตอร์จะเป็นแบบที่ดุมล้อนะครับ brushless hub motor ที่ยังสามารถปรับความเร็วได้สองระดับเช่นกันนะครับ โดย H S E M MOBILA ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งรุ่น G และรุ่น S นะครับ จะมีรูปโฉมภายนอกที่เหมือนกันเป๊ะนะครับ จะต่างกันที่มอเตอร์ที่กล่าวไปแล้ว โดยที่ใต้เบาะนะครับ จะมีกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ พร้อมด้วยช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ถึงสองลูกนะครับ โดยซื้อมาเนี่ยฮะ ตัวรถจะมีมาให้หนึ่งลูก อีกลูกหนึ่งต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่เพิ่มเป็นสองลูกเนี่ย ระยะทางการวิ่งจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทาง H S E M ได้บอกว่าได้ออกแบบสำหรับกลุ่มธุรกิจ Delivery นะครับ หรือใช้ส่งสินค้านะครับ โดยทั้งสองรุ่นจะมีเลือกด้วยกันสี่สีนะครับ โดย MOBILA S นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนในรุ่น MOBILA G นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์แบบเกียร์มอเตอร์ จะมีราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสองร้อย บาท และอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ H S E M Wing นะครับที่ตัวนี้ทาง H S E M ได้ออกแบบมาเพื่อเน้นความเรียบหรูนะครับ ตัวรถจะออกแบบให้มีความคล้ายคลึงกับสกูตเตอร์ทั่วไป โดยใช้มอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบสอง โวลต์ เป็นแบบมอเตอร์ดุมล้อ brushless hub motor นะครับ ที่ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และในรุ่นนี้จะปรับความเร็วได้ สาม ระดับ พร้อมกับมีระบบเกียร์ถอยหลังให้ใช้งานอีกด้วยนะครับสำหรับจุดเด่นของคันนี้ก็คือนอกจากความเรียบหรูแล้วนะครับ ยังเพิ่มความสวยงามด้วยการตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ รวมถึงมีกล่องเก็บของ U-Box มาให้ใช้งานใต้เบาะอีกด้วยนะครับ H S E M Wing นะครับจะมีให้เลือกด้วยกัน สี่ สีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท และด้วยความที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ หัวใจหลักๆของผู้ใช้งานที่จะมีความกังวลกันก็คือแบตเตอรี่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจากการสอบถามแล้วทั้ง สี่ รุ่นนะครับ แบตเตอรี่จะเป็นของ Samsung นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่คนไทยนั้นเชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับ ส่วนมอเตอร์นั้นจะเป็นของ Bosch นะครับ โดยทั้งหมดนั้นจะมีการรับประกันมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดถึง สาม ปีนะครับ หรือ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ในรุ่น Wing และรุ่น Mobila ทั้งรุ่น S และรุ่น G นะครับ จะรับประกัน สอง ปี ส่วนในรุ่นน้องเล็กนะครับ รุ่น CIAO นะครับ จะรับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ปี และตัวรถนะครับ จะรับประกัน หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการตรวจซ่อมตรวจเช็คฟรี สาม ครั้งนะครับ ซึ่งในการซ่อมหรือตรวจเช็คนะครับ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน หรือจะใช้บริการ On-Site Service นะครับ ซึ่ง H S E M จะบริการให้ถึงบ้านเลยนะครับ มาถึงช่วงที่ได้ทดลองขับรถมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่มีด้วยกัน สอง สถานีหลักๆนะครับ โดยสถานีแรกนะครับ ที่เราได้ลองก็คือ จะเป็นการทดสอบในสนามบริเวณลานจอดรถ อีกสถานีหนึ่งนะครับ จะเป็นการออกไปขับขี่ในถนนจริงบริเวณชุมชนรอบๆโรงงานนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นด้วยการออกไปขับบนถนนจริงนะครับ ซึ่งทางทีมงาน H S E M นะครับ ได้ให้ทดลองขับขี่ในลานจอดก่อนนะครับ เพื่อให้มีการปรับตัวเข้ากับตัวรถนะครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ จะไม่เหมือนรถเครื่องยนต์น้ำมันทั่วไปนะครับ คือเมื่อเราบิดคันเร่งอ่ะตัวรถจะพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้า เพราะมอเตอร์ไฟฟ้านั้นจะไม่มีรอบการทำงานนะครับ เมื่อเราบิดคันเร่งแล้วสามารถพุ่งไปได้ข้างหน้าเลย สำหรับคันแรกที่เราทดลองขับนะครับ ก็คือ H S E M MOBILA G ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเดียวที่เป็นมอเตอร์แบบเกียร์มอเตอร์นะครับ ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ โดยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วนะครับ เป็นแบบ High และ Low นะครับ ที่ประกับแฮนด์ด้านขวา โดยเมื่อเราขึ้นไปคร่อมบนรถนะครับ ก็จะไม่รู้สึกแตกต่างไปจากรถทั่วไปเลย แต่ก็พอรู้สึกอยู่ได้บ้างนะครับ ว่าตัวรถนั้นเบากว่ารถทั่วไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับของ MOBILA G นะครับ จะหนักอยู่ที่ แปด กิโลนะครับ และอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ในรุ่นนี้จะสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ถึง สอง ลูก เพื่อเป็นการใช้งานเพิ่มระยะทางเข้าไปอีกนะครับ โดยการถอดไปชาร์จก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ สามารถเปิดเบาะและหยิบขึ้นมาได้เลย โดยแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับ จะสามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่ใช้แบตหมด และสามารถใช้ได้ระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ สำหรับความรู้สึกในการขับขี่ MOBILA G นะครับ ทางทีมงานได้บอกว่าตัวนี้นะครับจะให้การตอบสนองความเร็วที่ดีกว่าตัวอื่นๆทั้ง สี่ รุ่นนะครับ โดยเท่าที่เราได้ลองขับนะครับ แบบนั่งคนเดียวนะครับ ได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนอีกคันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ จะมีผู้ร่วมทดสอบซ้อนท้ายด้วยนะครับ จะทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมาดูตัวเลขแล้วนะครับ อาจจะไม่สูงมากนักนะครับ แต่เท่าที่ลองขี่ดูแล้วก็สามารถใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว โดยอัตราเร่งนะครับ สามารถบิดคันเร่งออกไปได้ความเร็วได้ทันใจนะครับ โดยในโหมด L นั้นจะมีอาการหน่วงๆ เพื่อจำกัดความเร็วของเราไว้นะครับ ส่วนในโหมด High นะครับ จะให้อัตราเร่งและความเร็วที่ทันอกทันใจกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของระบบการสะเทือนหน้าหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ สามารถใช้งานขับขี่เจอหลุมบ่อ กับพื้นผิวถนนบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าพอจะมีความนิ่มนวลไม่กระแทกกระทันมากนักนะครับ หลังจากลองขับ MOBILA G ไปแล้วนะครับ เรากลับมาเปลี่ยนรถเป็น MOBILA S นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าทุกอย่างจะเหมือนกันหมด แตกต่างกันที่มอเตอร์นะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ดุมล้อนะครับ แบบ brushless hub motor นะครับ ซึ่งพอเราขึ้นไปขับขี่นะครับ ก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าการตอบสนองความเร็วนั้นสามารถใช้งานได้ แต่จะน้อยกว่าในรุ่น MOBILA G นะครับ โดยความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง MOBILA G กับ MOBILA S นะครับ ที่ทำให้มีราคาค่าตัวที่แตกต่างกัน มากันรุ่นที่ สาม ที่เราจะลองขับนะครับ ก็คือน้องเล็กนะครับ H S E M CIAO นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเน้นจับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ให้ราคาจับต้องง่ายคือราคาไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับ โดยจะมาพร้อมลูกเล่นนะครับที่เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ กุญแจเป็นรีโมท รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มีมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ โดยในรุ่นนี้นะครับด้วยตัวรถที่เล็กๆนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีกำลังลดลงนะครับเหลือแค่ สองพัน วัตต์ และใต้เบาะนะครับจะมีแบตเตอรี่เพียงลูกเดียว เพื่อเน้นให้มีความกระทัดรัดนะครับ เน้นใช้งานคล่องตัว โดยจะมีโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมดนะครับให้เลือกนะครับ โดยความเร็วสูงสุดที่เราทำได้นะครับที่ลองขี่มาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกหน้าหลังนะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับก็ยังคงไว้ใจได้เช่นกันนะครับสำหรับ H S E M CIAO นะครับซึ่งเป็นน้องเล็กนะครับก็จะมีข้อจำกัดในระยะทางการใช้งานนะครับที่จะน้อยกว่ารุ่นพี่นะครับโดยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร ส่วนระยะเวลาในการชาร์จไฟนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเช่นกันนะครับ มาถึงรุ่นสุดท้ายนะครับ H S E M Wing นะครับที่เป็นรุ่นท็อปสุดที่ได้รับการออกแบบนะครับที่มีความคลาสสิก โดยตัวรถนะครับจะมีวัสดุโครเมียมนะครับรวมถึงไฟ แอล อี ดี รอบคัน และจะมีโหมดในการขับขี่ให้เลือก สาม โหมดนะครับ โดยโหมดหนึ่งนะครับจะเป็นความเร็วต่ำนะครับ โหมดที่สองจะเป็นความเร็วปานกลางนะครับไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนโหมดที่สามนะครับจะเป็นความเร็วสูงสุดนะครับไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และที่พิเศษในรุ่นนี้นะครับจะเป็นมีสวิตช์สลับเป็นระบบเกียร์ถอยหลังให้ใช้งานอีกด้วย โดยความรู้สึกที่เราได้ลองขับขี่ H S E M Wing นะครับ ก็จะสามารถให้อัตราเร่งได้ด้วยทันใจเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้เร็วเท่ากับ H S E M MOBILA G เพราะว่าในรุ่นนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ที่ดุมล้อนะครับแบบ brushless hub motor นะครับ โดยการขับขี่นะครับก็ยังคงความสะดวกสบายเช่นเดิม รวมถึงความมั่นใจกับระบบเบรกหน้าหลังที่เป็นดิสเบรกก็ยังใช้งานได้มั่นใจนะครับ เมื่อทดลองขับขี่กับเส้นทางถนนจริงครบ สี่ รุ่นแล้วนะครับ เราก็กลับเข้ามาขับขี่ในสนามทดสอบนะครับ ที่จะมีการจำลองเส้นทางในรูปแบบต่างๆ ทั้งทางชันนะครับ หลบหลีกสิ่งกีดขวางแบบสลาลม การขับขี่ผ่านเนินกั้นความเร็ว รวมถึงช่วงทางตรงสั้นๆนะครับให้ลองอัตราเร่งของแต่ละรุ่น ซึ่งจากการได้ทดลองขับนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้ง สี่ รุ่นของ H S E M นะครับก็จะพบว่านะครับด้วยรูปแบบรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันนะครับ พละกำลังการขับเคลื่อนของมอเตอร์ ที่อัตราเร่งได้ทันใจนะครับ ที่สำคัญนั้นก็คือไม่สร้างมลพิษ และไม่มีเสียงในการใช้งาน รวมถึงไม่ปล่อยไอเสีย การชาร์จไฟก็สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องแนะนำนะครับว่าไม่ควรชาร์จกับปลั๊กพ่วงนะครับ เพราะสายไฟจะร้อนเกินไป และอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนเป็นกังวลนะครับก็คือเรื่องการรับประกันและการดูแลหลังการขายนะครับ H S E M มอเตอร์ นะครับจะมีตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน รวมถึงการบริการแบบ On-Site Service ไปดูแลกันถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ H S E M ทั้ง สี่ รุ่นนี้สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องนะครับและยังเสียภาษีป้ายประจำปี ถูกกว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่านะครับถ้าใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้ง สี่ รุ่นของ H S E M ตัวนี้ก็สามารถไปทดลองขับ หรือไปเยี่ยมชมได้ที่ผู้แทนจำหน่ายของ H S E M มอเตอร์ ทั่วประเทศนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ